สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระแสลำเพลิน Official ตอนนี้ อุ๋งอิ๋งออกแล้วอุ๋งอิ๋งมาแล้ว แม่แดงคำผักแพรว อุ้ยอากาศเย็นเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้ว สวัสดีพี่ง้อน้อยนะ สวัสดีแม่หน่อยครับ สวัสดีอุ๋งอิ๋งครับ
พ่อเอกสวัสดี สวัสดีค่ะ
ชื่อไหนเนี่ย
แม่
แม่แดง คำผักอันนี้ เอฟซี
คำผักเพลว
เอฟ ซี พลังเงียบ เนี่ย เอฟ ซี พลังเงียบนะอันนี้แม่แดง คำผักแพรว
หมานเลย
ขอบคุณค่ะเห็นอยู่มาถึงหลายตัวเอามาอีก
ถึงให้ตัวอีหยัง เพื่อได้จุบกัน เพื่อได้จุบกัน แม่แดงคำผักแพรว
แม่แดง นี่ไง แม่แดงอันนี้ของของกันใช่
บอแม่อันนี้แม่แดงคำผักแพรวอันนี้ เอฟ ซี พลังเงียบเออ
เอาของพอกันใช่เหรอ
ใจเย็นๆไม่ได้ขึ้นเงิน
<laughs>
อ่ะ
ฮัลโหล
อยากรู้ไปอีกวะเนี่ย
เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ป้า
ไอ้น้ำบอลวันนี้เรื่องสิกาเซียหุ่ม
ด
ครับศรีสะเกษ
รอคอยมาสองปีนั่นน่ะ แม่แล้ว แม่เรารอคอยมาสองปี
ว่าเป็นบัตร ขออภัยพี่น้องครับ
<laughs> พี่
ดีใจ
ไว้
พูดท่านอะไรแล้ว
ดีใจน้ำลูกว่าลูกได้มาหลายๆมันล้นหลอง
เออ เออ
แม่จิตตางอยพุทธรค่ะ
ไห้เลย แม่
จิตตาค่ะ
จิตตา
จิตตางอยพุทธรค่ะ
รอคอยมาสองปี
วันนี้ตั้งใจมาพบน้องโดยตรงค่ะ
คือหัวแล้วว่าหันคือไห้อยู่
มาถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งด้วย
อีหมาหน่อย
รอคอยพ่อนุ่นมาสองปี
อลิสพี่มีรองเท้ามาให้
นั่น
ว้าว
พี่หมอนอิงถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
โอ้บรรยากาศยังน้อยไหมที่สุดยอดเลยไหม
แม่แดงคำผักแพรว
โอ้ยร้องเพลงเบิดคืนอยู่
แม่แดงคำผักแพรวแล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบ สองคนแต่แต่ว่าสามพันนะ
โอเคเลย
แม่แดงคำผักแพรว
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ห้าพัน
ภาษาห่างกันหน่อยเลยพี่
ห้าพันแม่แดงคำผักแพรวน่ะห้าพัน แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบสามพันน้อย
น้อย จ้า สนใจหนูหน่อย
แม่แดงคำผักแพรวห้าพันแล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบสามพัน
ขอถ่ายรูปหน่อย
คนก็เป็นตักอยู่ที่มือก็ไว้แล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยน
<laughs>
แกะเลย แกะเลย
แจ้งไหมน่ะมัน โอ้โห โอ้
แล้ว
อุ๋งอิ๋งมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ อุ๋งอิ๋งอู้ใส่ได้ไหมโอ้ ใส่ได้ไหมน่ะ
ได้
เออ
สวยเลย
ได้ไหมพอดีเลยเห็นไหม แม่หน่อยบอกแล้วว่าเสื้อแม่หน่อย
ขอบคุณหลายๆค่ะลิขอบคุณพี่อิงหน่อย
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
สวยไหมลูก
ครับ
สวย
ครับผม
ฮะ
อุ้ย คุณน่ะ
นี่ยังใบ
จัก
ศูนย์
เอ้าพ่อกันใช่ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หานี่วะ
เออ
สามใบ
คือหมานแท้
พอดีจุ๊บกันลาครับไตดิน ไตดินไตดินสิแต่หาศูนย์ไหมโอ้ยสัวหลายฟันมาใจหน่วยตายคักคักหาศูนย์หาหนึ่งแล้ววะ
อุ๋งอิงบอกศูนย์ศูนย์ตั้งว่าสองเทียว่ามีคนซื้อเนาะ
โอ้ยแม่นคอย
ของแก้น้อยก็บอกอยู่อยู่งานอย่างนี้มันน่ะเนี่ยจากยวนสาแก้วบอก
แม่นที่คอยบอกว่ามาสิรับกินศูนย์ศูนย์
พอดีไปซื้อเนาะศูนย์ศูนย์มาเนี่ย
โอ้ยบอลละเนาะ จะถือมาศูนย์ศูนย์
ข่อยบ่ถือข่อยศูนย์
ไปศูนย์
ก็ซื้อแต่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดซื้ออยู่
ข่อยศูนย์แต่ว่าข่อยถือหาหนึ่งอยู่ข่อยได้มาหาหนึ่ง
เออ
แบบว่าได้ตรวจเลขเดี๋ยวรอที่สองว่ะ
มาเด็กรองเท้าไหมคืองานเหรอ
ถ้าถึงอีหลีเห็นเลย
อันนี้
มันลืมลืมเอาลอตเตอรี่ออกอยู่นี่ประมาณหกเจ็ดใบมีแต่หาศูนย์กับหาสองหาหนึ่งบ่มีโอ้ยหลุดมาสั่น
กลัวอะไรนี่กลัวอะไร
ไม่กลัว สวยไหม
โอ้โหสวยมากเลยโอ้โหโอ้โหสวยมากเลย มองหน้า
ยายล
รองเท้างามแท้
วันนี้ก็ตามมีตามเกิดนะครับ
สวยแท้
สำหรับยูทูบเบอร์ครับเพราะว่าเน็ตไม่มีครับ
ว้าว
สัญญาณไม่มีครับ
นั่งร้านสั้นหกอย่างเดียว
สัญญาณโอ้โห
รถน่ะคืนฮอดสั้นสามกับขาสั้นแล้วก็ต้องพูดถึงสั้น
เมื่อนั้นขึ้นไปฮอดสั้นสาม
มันจะไปซื้อกุญแจอยู่กุญแจคอย รุด
พูด
<laughs>
เขียวอยู่ใส่พ่อสีดำนี่นี่
พูดนะ
ตาบอดสีแล้ว
คนคนร้ายหรือว่าเสียนนท์ เจ้านาย
ต้องห่วงมือนี่บัตรการกุศลหนึ่งร้อยบาทต่ำกว่าสิบห้าปีเข้าฟรี
ใช่ใช่ใช่ แม่
ต่ำกว่าสิบห้าปีเข้าฟรี
คือจิหัวสิบห้าปี
ก่อนแน่ก่อนแน่ โอ้ยกระตากัน ก่อนนะก่อนวะก่อนวะก่อนได้วะให้ลูกสาวก่อนนะ ลูกสาวก่อนได้นะนะ เพื่อนละพอเนี่ยเฮงเลย นี่จะพอกระเทิงนะก่อนแม่ ก่อนเธอได้แม่เราถ่ายรูปไว้ ยายเอ็ดเผลอ เรามีมีแควหรอ
นี่คือแบบเป็ด โอ้ผัวอยู่นี่
อยู่ว่าตรงนั้นมันมีเหม็น อาลูกสาวมีก็ดอก ไอ้มาสวยปะนั้นเหรอ
ไม่บีเคลียร์เงินให้เพื่อนอยู่นี่ดิเร็วๆ ครับที่ตะเกียบ
บอเออเอานี้ไปนับเท่านี้กลับน้ำแม่กลับ
นางมารอแต่สี่โมงเย็นนะคะเพื่อตุ๊กตาตัวเดียว
เสียอำนาจ
เอาไหมเดี๋ยว
เสียอำนาจกินข้าวเย็นหรือยัง
ได้เป็นสสจได้สอบจได้
อุ้ย เอา ถ้าด้วยความห่วงใยจากเสียการ ด้วยความห่วงใยจากเสีย
ระดับนี้เขาไม่เสียหรอกเขาเรียกป๋า
โอ้ป๋าตอนนี้เป็นป๋าเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ไปขึ้นเงินเลย
ต้องมีขนาดนี้
ผม
เสีย
แล้วก็มาเหมาน้ำเลย
ผมเสียใจด้วยนะครับ
มีเงินในบัญชีอยู่สี่ห้าพันคือข่อยนี่เขาก็เอื้อเสียขึ้นกันนะ
มีเงินเท่าไหร่ถึงจะเรียกเสียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นขีดผัวให้ล่างให้เงินเสีย
ต้อง
ต้องเข้ากันเอาเอาที่ต้องเข้าขนาดไหนเขาค่อยเอื้อนพอ เออ ต้องเข้าขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโทรถามเสียบี้ก่อนนะ
เออ
ว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงจะเรียกเสียเออ เสียบี้ว่ากูไม่มีสักบาท
เมียไปใส่เดือนละห้าพันผมก็ยังเงินเสียอยู่
โอ้ใจจะบอกเป็นไรเสียนน
เอาเบิ้งที่เหลือในบัญชี
บอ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 
เอาเพิ่งไปเลยนี่
ยัง เอาพี่น้องปองไปสุขคนครับมื้อนี้มวนมวนน้ำกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับช่องกระชัยระเบิด Official ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราบอกว่าเดี๋ยวไว้ข่อยเนี่ย
แล้วจะได้ เอาซ้ำเนี่ยที่สูมือเลย
โหลดโดนอะไรติ
โอ้ย
อยู่งานสาวน้อย
มามวนน้ำกันครับพี่น้องสิบห้าปีเข้าฟรีต่ำกว่าสิบห้า
คือสิบหกกับสิบห้าปี
จังหวะเพิ่นยิงตรวจสอบจัง
ลังคนนี่สิบสองปีซ้ำปีไปดิ
คันยังไม่ข่อยย่างเพิ่นคืออีควักเขาเลยเนาะ
แม่โอ้
เอ๊ะ
เออน่ะฝนตกฟ้าเหลือม
คนรู้สึกยิงขายาวฝนตกฟ้าเหลี่ยมซะ
เนาะแปลกนะ ข่อยก็บ่ค่อยใส่เลย ต้องหนาวอีหลีจังใส่
หนาวแท้มื้อเนี่ยบ่ต้องห่วง
มีนี่ มีมึงเอาไปยังเงินหามา
อันใหญ่ซื้อลุงใหญ่
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม